ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้นะครับเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเรานะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาประกาศรับซื้อนะเกี่ยวกับเหรียญ หนึ่งบาทรัชกาลที่สิบนะครับ ทุกปีทุกพศนะครับที่มีลักษณะตามภาพตามคลิปนะครับ นะครับ แล้วก็ขอฝากนะครับขอฝากพี่น้องนักสะสม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับช่วยกด ติดตามนะครับทางช่องรุ่งเรือง Channel สองห้าหนึ่งสามด้วยนะครับ เรามาอัปเดตรายการที่เรายังเปิดรับซื้อกันอยู่นะครับ ก็มี อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบหก อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบแปดและ อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับ อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบ อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบสองและ อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับ นะฮะ ลองเปิดทวนดูนะครับเผื่อท่านพี่น้องนักสะสมนะครับ จะมีเหรียญตามที่เราต้องการนะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับจะไม่ได้จะได้ไม่เสียความรู้สึกนะฮะถ้าเกิดทางเราปิดแล้วนะครับ นะฮะเปิดทวนดูนะครับ ครับมาดูช่วงแนะนำนะครับก่อนที่จะเข้าช่วงประกาศรับซื้อนะครับ ครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบนะครับแบบปกติธรรมดานะครับ ด้านหน้าก็คือนะฮะพระบรมฉายาลักษณ์นะฮะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่สิบนะครับ นะครับ นี่คือเหรียญแบบปกติธรรมดาทั่วไปนะครับ เหรียญปกติธรรมดาทั่วไปเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ ของรัชกาลที่สิบนะครับ นะ เริ่มผลิตนะครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศนะฮะคุณพี่จักรพงศ์คุณพี่สุคนนะฮะคุณพี่โสภานะครับ คุณพี่อมรรัตน์นะฮะคุณพี่อมรรัตน์ขำอุดมนะฮะ ต้องขอขอบคุณนะครับ ครับและท่านพระอาจารย์อำไพนะครับพระอาจารย์เพชรนะครับ นะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทาง ภูเก็ตนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับนะครับนครศรีธรรมราชนะครับ นะ สตูลนะครับ ระยองจันทร์ตราดนะครับเพชรบูรณ์สุโขทัยนะครับบุรีรัมย์ศรีสะเกษขอนแก่นนะครับ นะเชียงรายพะเยานะครับ นะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ ครับมาดู ขอบเฟืองนะครับขอบเฟืองของเหรียญรัชกาลที่สิบนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ นะ ขอบเฟืองจะเป็นขอบเฟืองตลอดนะครับ นะฮะ นะครับ นี่คือเหรียญแบบปกติธรรมดานะครับ นะฮะ น้ำหนักนะครับน้ำหนักของเหรียญนะครับหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบนี้นะครับไม่ว่าปีพศใดนะครับ เป็นหกหนึ่ง หกสอง หกสามนะ หรือหกสี่ก็ช่างนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่สามกรัมนะครับสามกรัมนะครับ นะครับ นี่คือลักษณะนะครับลักษณะขอบฟันเฟืองนะครับ นะครับขอบฟันเฟืองนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับด้านหลังของแบบปกติธรรมดานะครับ นะฮะ เป็นตาสัญลักษณ์นะครับนะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่สิบเรานะครับ นะ เหรียญนี้นะครับเป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีพศใดนะครับของรัชกาลที่สิบนะครับที่เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ นะ น้ำหนักนะครับจะอยู่ที่สามกรัมนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่สามกรัมนะครับ ครับแล้วก็ขอฝากนะครับขอฝากกดติดตามนะครับทางช่องรุ่งเรือง Channel นะครับสองห้าหนึ่งสามนะครับ ช่องนี้นะเราเปิดขึ้นมานะครับเพื่อจะ support พี่น้องนักสะสมนะครับ และ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ไม่มีช่องทางนะครับไม่มีช่องทางฝากขายนะฮะเกี่ยวกับเหรียญหรือธนบัตรนะฮะ ทุกชนิดนะครับ นะ เผื่อทางช่องของเรายังไม่ได้เปิดรับซื้อเกี่ยวกับธนบัตรหรือเหรียญที่ท่านมีอยู่นะครับท่านจะได้ฝากขายได้นะครับ แต่ต้องขอให้ผ่านกฎเกณฑ์ฮะของอยู่ทาง YouTube ก่อนนะครับ นะ ทางช่องรุ่งเรือง Channel สองห้าหนึ่งสามนะจะได้พร้อมนะครับจะได้พร้อมฝากรับฝากนะครับรับฝาก ขายนะฮะให้เหรียญหรือธนบัตรให้กับพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ นะครับ ครับเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับช่วงที่เราประกาศรับซื้อกันนะครับ นะครับ เกี่ยวกับเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบนะครับ นะที่มีลักษณะตามภาพตามคลิปนะครับ นะ ครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบนะครับ นะ ด้านหลังนะครับเป็นตาสัญลักษณ์เห็นไหมครับ ด้านหน้าแหละครับ ด้านหน้าเป็นตัวเปล่านะครับ นะด้านหน้าเป็นตัวเปล่านะครับ ลักษณะเหรียญแบบนี้นะท่านพี่น้องนักสะสมนะฮะหรือท่านพี่น้อง เอฟ ซี นะครับถ้าพบเจอนะครับถ้าพบเจอนะครับ หรือมีอยู่แล้วนะครับ ก็ส่งรูปเข้ามาประเมินราคากันได้นะครับทางช่องทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ของเราก็คือ ดับเบิลยู ยู ที นะครับ แล้วก็ ศูนย์ แปด สอง หก เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ใส่เข้าไปนะครับแอดไลน์ได้เลยนะครับ นะ ถ้าพบเหรียญแบบนี้นะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับเราให้ราคาสูงสุด หนึ่งพัน บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพ นะขึ้นอยู่กับสภาพผิวเหรียญนะครับสภาพผ่านการใช้งานมามากน้อยแค่ไหนนะครับ เราก็จะให้ราคาลดหย่อนลงไปนะครับ แต่ราคาสูงสุดเราให้ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะฮะ นี่คือลักษณะนะครับ ด้านหน้าเป็นเหรียญตัวเปล่านะครับ นะด้านหลังนะครับด้านหลังมีตราสัญลักษณ์รัชกาลที่สิบนะครับบอกชนิดราคานะครับ หนึ่งบาทนะครับ เรารับซื้อทุกปีทุกพศนะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบนะที่มีลักษณะแบบนี้นะครับที่มีลักษณะแบบนี้นะตามภาพตามคลิปนี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่คือด้านหลังตัวเปล่านะครับด้านหลังตัวเปล่านะ ด้านหน้านะครับด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะฮะของพระบาทสมเด็จรัชกาลที่สิบนะครับ นะ นะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับพบเจอลักษณะแบบนี้นะครับนะ นะแบบนี้อีกหนึ่งแบบนะครับ เราก็รับซื้อนะครับในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ นะถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานนะครับเราก็จะให้ราคาลดหย่อนลงไปอย่างตามที่บอกไว้นะครับ นะ นะครับนี่คือลักษณะนะครับเหรียญด้านหลังตัวเปล่านะครับ นะเหรียญด้านหลังตัวเปล่านะครับ อย่างที่เราบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังตัวเปล่านะครับ นะครับ ทางช่องของเราวันนี้นะครับได้มาประกาศรับซื้อนะครับกับพี่น้องนักสะสมนะทุกท่านนะครับ ถ้าพบเจอนะครับ นะถ้าพบเจอก็ส่งรูปมาประเมินราคากันนะครับ หรือไม่เข้าใจอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์นะครับมาสอบถามข้อมูลนะฮะ นะทางใต้คลิปนะครับทางใต้คลิปหรือคอมเมนต์มาสอบถามข้อมูลนะฮะ ทางช่องทางไลน์นะครับทางช่องทางทางไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับเราจะให้ไว้นะครับเราจะให้ไว้นะครับ ด้านด้านช่วง ต้นคลิปนะครับ นะ นะครับ ด้านช่วงต้นคลิปทุกคลิปนะครับ นะ และการส่งรูปมาประเมินราคานะครับ หรือสอบถามข้อมูลนะครับ ขอความร่วมมือนะครับกับพี่น้องนักสะสมนะครับส่งมาในเวลาแปดโมงเช้านะครับถึงสองทุ่มเท่านั้นนะครับ นะ นะเกี่ยวกับเหรียญเกี่ยวกับธนบัตรนะครับเรายินดีนะครับ ให้ข้อมูลนะครับ ครับมาดูขอบเฟืองนะครับเปรียบเทียบขอบเฟืองกันนะครับ กับเหรียญปกติธรรมดานะครับกับเหรียญปกติธรรมดากับด้านหลังตัวเปล่านะครับหรือด้านหน้าตัวเปล่านะครับจะแตกต่างกันนะครับ นะ เหรียญปกติธรรมดานะครับ เห็นไหมครับด้านซ้ายมือเรานะครับเหรียญปกติธรรมดาจะมีฟันเฟืองนะครับจะมีฟันเฟืองนะตลอดนะครับ ด้านขวามือนะครับด้านขวามือนะครับลักษณะด้านหน้าเป็นตัวเปล่าหรือด้านหลังเป็นตัวเปล่าจะไม่มีขอบฟันเฟืองนะครับ นะสังเกตดูนะครับ นะครับ ด้านหน้าหรือด้านหลังเป็นตัวเปล่านะครับ นะขอบฟันเฟืองจะไม่มีนะครับนะเน้นย้ำนะครับ นะครับ ก็ต้องแก้ไขนะครับผมขอแก้ไขคลิปที่แล้วนะครับคลิปเมื่อ ที่ อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับห้าสิบสามหรือห้าสิบสี่นะห้าสิบสี่นะครับที่เกี่ยวกับบอกกับเหรียญ หมุนเวียนรัชกาลที่สิบนะครับรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญสิบบาทนะครับเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้า ที่แจ้งไปว่านะครับข้อมูลแจ้งไปว่า เหรียญปีห้าเก้าเป็นปีสุดท้ายนั้นไม่ใช่นะครับขอแก้ไขเป็นปีหกสิบนะครับเป็นปีสุดท้ายนะครับ นะครับ ครับมาดูน้ำหนักนะครับน้ำหนักเหรียญนะครับของเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบนะครับ เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบเห็นไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังตัวเปล่านะครับน้ำหนักต้องคงที่อยู่ที่สามกรัมนะครับ นะน้ำหนักจะคงที่อยู่ที่สามกรัมนะครับ ถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะครับ นะถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานบอบช้ำมามากนะครับน้ำหนักจะลดลงไม่เกิน สองจุดเก้าห้า หรือ สองจุดเก้า นะครับ กรัมนะครับ นะครับ อ่าถือว่าไม่ไม่ผิดปกตินะครับ นะ ถ้าน้ำหนักนะครับถ้าน้ำหนักเกินกว่านะครับ เกินกว่าสามกรัมนะฮะ พิจารณาได้เลยนะครับ พิจารณาได้เลยเป็นข้อสังเกตได้เลยว่า เหรียญนั้นอาจจะเป็นเหรียญดัดแปลงนะครับอาจจะเป็นเหรียญดัดแปลงนะครับ นะ พยายาม หาจุดบกพร่องนะครับของเหรียญเหรียญนั้นได้เลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นขอบเหรียญนะครับมีการเม้มขอบหรือเปล่านะครับนะ มีการเจียมีการโป๊นะ นะครับ พอก นะแล้วก็เจียออกนะครับหรือเปล่านะครับ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะจงเจอเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับสวัสดีครับ